ตอนนี้อยู่ร้านครัวลุงลิ้มเราอ่านถูกใช่ป่ะ
อืม
ลิ้ม
ใช่ครับครัวลุงลิ้มครับ
ใช่ เขาจะอยู่ใกล้ๆกับโนโวเทลริมเพใช่ไหม
ใช่ครับ
เดินสามารถเดินกันมาได้นะคะ
อืม
ร้านใหญ่นะ แล้วก็เข้ามาในร้านมีมัสซาด้วยนวด
ชอบ
แล้วก็
อ่า
ริมทะเลแบบนี้เลย
ใช่
มีที่ถ่ายรูป มีนั่งเล่น มีเตียงผ้าใบ โอเคมาก
อืม
ชิล เมนูแรกนะคะ ปูหนึ่งค่ะ
นี่เลย
อันนี้โลละแปดร้อยนะคะ
ตัวใหญ่มาก ครับ
แล้วก็ request ว่าขอเป็นตัวผู้
อย่างที่เราชอบกิน
ตัวผู้
อ่าตัวผู้เนี่ย
เสิร์ฟแล้วมาอุ้ยร้อนๆเลยอ่ะ
อุ้ยร้อนอืม
ใช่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 ราคาดีอยู่นะร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรอย่างงี้
อืม
มีน้ำมะพร้าวด้วย ลูกเท่าไหร่นะเมื่อกี้ห้าสิบบาท
อืม
มะพร้าวน้ำ
แล้วราคาดี
เย็นฉ่ำมาก
ใช่โอ้ยลูกใหญ่มาก
เฉาะมาให้เรียบร้อย มีช้อนให้ตักเนื้อด้วย
มีชอ่าดี
เยี่ยมบางร้านเฉาะอย่างเดียวไม่มีช้อน
<chuckles>
สดชื่น
โอเค
โอเค ไม่ค่อยเห็นอันนี้เท่าไหร่ อันนี้คือน้ำแช่มะกรูด
อืม
เอาไว้ให้ล้างมืออะค่ะที่แบบเวลากินอาหารทะเลใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็คือแบบให้ล้างมืออะลดกลิ่นคาว
ใช่
เมื่อก่อนเห็นบ่อยตอนหลังๆไม่ค่อยเห็นแล้ว
อืม
ในความวู่วามแล้วความไม่หิว
สั่งไปเรื่อยเลย
ประมาณห้าจาน ห้า <laughs> อย่าง เดี๋ยวรอดูอาหารกันนะคะ
ครับอ่ะอันนี้
มาแล้วจ้า อันนี้คือ คืออะไรนะ คือผัดชา
อืม
ผัดชาทะเล
ครับ
สีน่ากินมาก ว้า
อืม
เอาแหละมาแล้วอีกหนึ่ง
ครับอุ้ย
วิบ
เอาอย่างนี้
ขอบคุณค่ะอันนี้เป็นกุ้งอบเกลือนะคะ
อืม
คุณเฮีย คุณเฮียเริ่มปฏิบัติการแกะปูนะคะเพราะว่ามือจะเลอะแล้วนะคะ
เริ่มแก่แล้วเราไม่ถ่ายแล้ว เราก็ ก็เลยไม่ได้ถ่ายแล้วครับ
มาแล้วหนึ่งชึ้ง
เออกันเชียงปู
ค่ะอืม
ก๊อปเลย
เฮ้ยเนื้อแน่น
ฉ่ำเออ
เนื้อแน่น เด้งกรอบ
อืม อืม
น้องบอกว่าเพิ่งมาส่งอาวุธมาหลังไม่ต้องซื้อนะไว้ในบ้าน <laughs> ไม่เคยได้ใช้เลย
ไว้กินที่บ้านแล้วกัน
ใช่ใช่อื
อุ้ยเปลือกดีด้วยเออเออเออ
ม เฮ้ยเนื้อเด้งเด้งเนื้อแน่นมาก
เนื้อแน่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ มาอีกจานหนึ่งนะคะ เป็นปลาอินทรีทอดแดดเดียว จริงๆเนี่ยจานจะมีสองตัวนะคะ
อืม
เอ้ยสองชิ้น
อืม
แต่หมอว่าหมูกลัวกินไม่หมด
อืม
เพราะอยากกินหลายอย่าง
อืม
ก็เลยขอเป็นชิ้นเดียวนะคะมาพร้อมน้ำจิ้ม
อืม
ที่ขอแยกมาค่ะ กุ้งกุ้งกุ้ง ผัดชาผัดชาผัดชา ปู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 เฮีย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 
มันอืมอืมอืม
เหลืออีกเมนูหนึ่งปลาหมึกผัดน้ำดำใช่ไหม
อืม ครับ
นี่อีกหนึ่งเมนูค่ะปลาหมึกผัดน้ำดำ
หมึกผัดน้ำดำครับ
ใช่ไหมมีแบบผัดน้ำดำกับต้ม
ใช่ อ๋อเขาเรียกใช่เขาเรียกผัดอ่าหมึกผัดน้ำดำเล็กอันจะเป็นเมนูหมึกผัดหมึกต้มน้ำดำ
อ่าหมึกต้มน้ำดำ
อ่าถ้าหมึกต้มน้ำดำจะเป็นน้ำน้ำท่วมท่วมใช่แล้ว
น้ำน้ำซุปซุปอืมอันนี้แบบผัดนะคะ
คืออร่อยแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอ่ะถ้าคนเคยดูคลิปเราบ่อยๆอ่ะก็จะรู้ว่าถ้ามันอร่อยแล้วเนี่ยเราจะไม่จิ้มน้ำจิ้ม
หืม มันสดมากอ่ะ
หวานใช่ไหม
เนื้อมันแน่นกรอบหวาน
อ่า อ่า
คือรู้เลยว่าเนี่ยสดเพราะน้องบอกว่าเพิ่งมาวันนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เพิ่งมาถึงก็ใช่เพิ่งมาส่ง
โอเคมากโลละแปดร้อย
ครับ
คุ้ม
ของ
ปิดจ็อบกันนะคะ
ครับ
มื้อนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบบาท
อืมหัก
เดี๋ยวให้เฮียขึ้นบิลให้เนาะ
หักค่าปูแปดร้อยแปดร้อยอืม
ค่าปูแปดร้อยบาทอืม ใช่ประมาณนั้นก็
ก็เหลือไม่ถึงพันเลยที่เหลือ
อ่า ตีซะประมาณเก้าร้อยนิดๆพันหนึ่งอันนี้ลูกละห้าสิบบาท
อ่าฮะ
ก็สองลูกร้อยหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าอะไรเงี้ยก็ราคาร้านอาหารแหละไม่ได้แรงมากอะไรอย่างงี้
โอเค อืม ราคาดี ราคาดีอืมอืมไม่ได้แรงอืมอืม
แต่ก็โอเค ความสดก็เลยทำให้ทุกอย่างคืออร่อยคุ้ม
ใช่
ชอบปลาหมึกผัดน้ำดำมาก เขาจะไม่ได้ตัวใหญ่นะ
ใช่
เขาตัว ตัวแบบไม่ใหญ่อะ แล้วมันเคี้ยวแล้วมัน
ตัวเล็กๆอ่าเท่านิ้วโป้งเฮียเนี่ย
เออ อร่อยไปเลยอะ คือกินแบบอร่อยมาก
อืม
แล้วปูคือ
ปูสดปูสดแล้วก็เนื้อหวาน
เฮียบอกว่า
อร่อยจนไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอะครับสุดยอดอืมใช่แล้วก็แบบเนื้อดีเนื้อดีเนื้อดีสดเลยอะสดหวานอืมสดหวานใช่ไม่เละ
ใช่ กินไปอืม กินไปอืม เนื้อ เนื้อแน่นเป็นก้อน ไม่เละ เคี้ยวไปหวานมาก
ดีเลย
ทะเลผัดฉ่าก็ได้อยู่
ใช่อ่าโอเค
ได้อยู่ได้อยู่ส่วนหมอหวอปลา ปลาอะไรนะ ปลาอินทรีทอดน้ำปลาเนื้อแบบ
ปลากินซีทอด
เนื้อแน่นอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่เค็ม ไม่เค็มเลยอะ
อ่า
แบบอร่อย
อ่า
กินเปล่าๆ คือมันๆเลย
อืม
อร่อยมาก
เฮียชอบน้ำมะพร้าวเหมือนกันนะน้ำมะพร้าวก็อร่อยสดชื่นโอ้
สดชื่นเนาะ แล้วเหมือนเขาเย็นนานมากอะ
เออใช่
กินจนอันนี้มันก็ยังเย็นอยู่เลยนะคือแบบเออ
ใช่ใช่ใช่ โอเค
นั่งชิลมากเลย สองชั่วโมงกว่าแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ ใช่ นี่เรากะว่ากินข้าวเที่ยงนะนี่นั่งเลยเถิดมาเย็นละโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเข้าที่พักกันดีกว่า
ใช่ใช่ นี่ ห้าโมงกว่าแล้ว ไปค่ะ
ครับ